ทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหม วันนี้เราจะถ่ายฉากเอฟเฟกต์ระเบิดนะเอฟเฟกต์พร้อมป่ะ
เฮ้ยเอฟเฟกต์พร้อมเปล่า
พร้อมครับพอเล็กนะวิ่งไปยิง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 พอยิงเสร็จปั๊บนะปืนตกขว้างระเบิดเลยพอขว้างระเบิดเสร็จปั๊บเนี่ยตูมเลยเข้าใจไหม เอฟเฟกต์
โอเค
พร้อมถ่าย
พร้อมถ่ายเทปเดิน camera speed
action ไอ้เล็กวิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ยเฮ้ยสวยสวยสวย ระเบิดระเบิดตุ๊บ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  ตุ๊บ เฮ้ยไอ้ไปทำไมไม่ระเบิดวะ
กดแล้วพี่
อ้าวกดไปแล้วทำไมไม่ระเบิดอ่ะ
ก็ไม่รู้กดก็กดไปแล้วแล้วสายไฟก็ต่อแล้วครับ
แล้วรถมึงทำงานอย่างนี้วะเฮ้ยเฮ้ย ไปดูไปดู
ทำอะไรเนี่ย
อ๋อ วิทยุมันไม่ติดไฟที่บ้านมันดับก็เลยมาขอยืมไฟที่นี่ใช้หน่อย ไม่ได้บอกก่อนผมไม่เป็นไรหรอกนะ
เป็น จะบ้าหรือเปล่าเนี่ยลุงเขาถ่ายหนังกันอยู่เนี่ยแล้วปลั๊กไฟเนี่ยเป็นปลั๊กเอฟเฟกต์
ระเบิดฝังไว้ไหน
ตรงนี้ครับ
ตรงนี้เหรอ
ครับ
กดไปได้บอกว่ารีโมทนะฮะไอ้ท่านเลยเสียเวลาแล้วเนี่ยรู้ป่ะนี่มันเปล่าวะกลับไปเลี้ยงควายที่บ้านป่ะมีควายเลี้ยงไหมถ้าไม่มีควายเลี้ยงเดี๋ยวซื้อให้
ลุงทำนะกูวายป่วงทั้งกองเลยเนี่ยรู้เปล่าเสียบคืนเลยเสียบคืน
ไอ้แค่กดรีโมทเนี่ยกดเป็นหรือเปล่าวะเนี่ย
ลุงไม่รู้ลุงขอโทษ
เสียบเลยเสียบเร็วเร็วเร็ว
มันต้องกดอย่างนี้
วันนี้เฉลิมยกกองถ่ายมาถ่ายทำที่ป่าละเมาะแห่งนี้แต่เกิดเรื่องยุ่งขึ้นเพราะลุงคนนี้เป็นต้นเหตุและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่อง
หมายความว่า ไอ้ตอนที่มันกดไม่ติดเนี่ยมันถอดปลั๊ก แล้วไอ้ตอนที่ข้ากดติด มันเสียบปลั๊ก
ครับ
ใครเป็นคนถอดวะ
นี่เลย
สวัสดีจ้า
มันคือใคร
ไม่รู้
แล้วเองให้มันเข้ามาได้ยังไง
ข้ามาเอง
ไปเลยไอ้ลุงไปเลย
ทำไมล่ะ
ข้าจะถ่ายต่อ
ถ่ายไม่ได้แล้ว
ทำไมถึงถ่ายไม่ได้
ก็บ่ายเนี่ยฝนมันจะตก พายุจะเข้า
เหลวไหลเหลวไหลเหลวไหลเดี๋ยวมันตบเลยพูดเหลวไหลไปไปนี่เลยอย่าเข้ามาที่นี่อีกนะรู้เปล่าไปเลย
แต่ไปละไปละ
มาได้ยังไงวะ
และเมื่อถึงช่วงบ่าย
เอาละทุกคนพร้อมนะ
ครับ
คราวเนี่ยไม่มีการพลาดอยู่แล้ว เพราะว่าข้าเอาไอ้คนกดรีโมท ระเบิดเนี่ยมาอยู่ข้างๆข้าเลย
โอเค
ระเบิดคราวนี้ต้องสวยงามและยิ่งใหญ่ ไอ้โน่เอ็งคอยดูปลั๊กไฟดีนะเว้ยอย่าให้ใครมาถอดปลั๊กได้อีก พร้อมถ่าย
อ้าวพร้อมเทปเดิน speed
Action ระเบิด เฮ้ยทางนี้มีน้ำด้วยวะ
ไม่มีพี่
ไม่มีแล้วนี่อะไรอ่ะ
ฝนตก
ฝนตก โอ้โห มันตกได้ยังไงวะ
ไอ้ลุงคนเมื่อเช้าไงบอกว่าฝนตกฝนก็เลยตก
อ๋อลุงเมื่อเช้าบอกว่าฝนไม่บ้าเอ้ยฝนมันจะตกก็เรื่องของฝนไม่ได้เกี่ยวกับไอ้ลุงนั่นเลยเลิกกองพรุ่งนี้ถ่ายไป
และวันรุ่งขึ้น
ระเบิดตากแห้งไว้ยังเนี่ย
โอ้แห้งเรียบร้อยแล้วพี่พร้อมถ่ายเลย
ดีแล้วยังไงวันนี้จะต้องถ่ายให้ได้โดยเฉพาะช่วงบ่ายเนี่ยนะต้องถ่ายได้
บ่ายนี้ถ่ายไม่ได้
แล้วครับสวัสดีครับถ่ายไม่ได้ไอ้บ้าเอ็งมายังไงเนี่ยแล้วมานั่งที่ข้ายังไง
ก็จะมาบอกว่าบ่ายเนี่ยเองถ่ายไม่ได้
ทำไมวะ
ฝนมันจะตกอีก
ไอ้มั่วอย่ามามั่วไปเกะกะ
ไปก็ได้ แต่บ่ายเนี่ย
ทำไม
ฝนจะตก
เลยครับไป ไม่มี
พี่เป็นไร
ระแวง ไม่มี ไม่มีอะไรพร้อมนะพร้อมนะ
พร้อมครับพร้อมมานานแล้ว
พร้อมทุกคนนะ ฟ้าพร้อมนะ เอาเฮ้ยสั่น
เอาละพร้อมถ่ายเทปเดิน speed
Action ทางนี้มีน้ำอีกแล้วเหรอ
ไม่มีพี่
ไม่มีแล้ว ไม่ฝนตกอีกแล้วทำไมข้ามาซวยอย่างนี้วะเนี่ย
ผมว่าพี่ไม่ได้ซวยหรอกไอ้ลุงนั่นแน่ๆเลยอะ
ทำไมวะ
เอ้า ลุงนั่นต้องไม่ธรรมดา
ไอ้ลุงเราอะมันจริงว่ะจริงว่ะทำไมเนี่ย
ไอเนี่ยผมว่าไอ้ลุงเนี่ยนะมันต้องมีของดีแน่ๆแล้วเรามาลบหลู่เขาไงตอนนี้เรามาถ่ายในป่านะมันต้องมี invisible
ฮะ
สิ่งที่มองไม่เห็น นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนถ่ายเดี๋ยวเราไปหาไอ้ลุงนั่นกัน
และวันรุ่งขึ้น
บ้านลุงอยู่ไหนวะ
นู่นหลังเขานั้น
หลังเขาโอ้โห นี่ข้าเดินจนขาข้านี่จะพังอยู่แล้วอ่ะเอ็งบอกว่าอยู่หลังเขาแล้วเมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวถึงเหรอ
อีกนิดเดียวจะหลง
อีกนิดเดียวจะหลง เฮ้ยโอ้โหให้ข้าปีนเขาลงห้วยมาอีกนิดเดียวจะหลงเหรอ
ชัวร์
แล้วเมื่อไหร่จะเจอวะเนี่ย
และในที่สุดพวกเขาก็เดินมาถึงจนได้
ถึงแล้วถึงนาทีขึ้นเขาลงห้วยมาเป็นวันเลยเพิ่งจะถึงเนี่ยถึงแล้ว
เอาธรรมดาการเดินทางมันก็ต้องมีลำ พี่
อะไร
เห็นอะไรอย่างที่ผมเห็นไหม
เห็นอะไรวะ
ผมว่าผมเห็นรถกองถ่าย
เห็นรถกองถ่าย
ครับ
แต่ข้าเห็นมอนิเตอร์เลยว่ะ
อุ้ย
โอ้ไอ้ตะไลไอ้ เอ็งพาข้าขึ้นเขาลงป่ามาทั้งวันเนี่ยแต่บ้านมันอยู่ข้างกองถ่ายเนี่ย
ครับ
ว่าแล้วถ้าบ้านมันอยู่หลังเขาเนี่ยมันจะมาที่กองถ่ายนี้ได้ยังไงทุกวันวะแต่ข้า ให้กูหลงให้เดินป่า